Tech Genus การ์ดของตัวละครอัจฉริยะอย่างบรูโน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอา ยี่สิบสอง การ์ดมอนสเตอร์ Tech Genus มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Tech Genus หรือว่า Tech Genus นะครับอันนี้ก็แล้วแต่วรรณยุกต์ที่จะใช้กันนะบางทีผมอาจจะมีหลุด Genus Genus บ้างคือไอ้พวก Tech Genus พวกนี้นะครับผมมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่ออกมาแรกๆผมจำได้ว่าอยู่ในภาค ไฟว์ ดี นะครับซึ่งเป็นการ์ดของตัวละครที่มีชื่อว่าบรูโน่ครับผมซึ่งบรูโน่เนี่ยใช้คำว่าเป็นตัวละครที่เป็นฝ่ายดีในตอนแรกนะครับแล้วก็แอบจะมีร้ายช่วงหลังแต่ในช่วงที่ร้ายและกำลังจะหายไปเนี่ยมันก็กลับมาเป็นตัวดีครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าบรูโน่เขาเป็นตัวละครที่สูญเสียความทรงจำไปนะครับแล้วก็ได้เข้ามาสนิทชิดเชื้อกับพวกยูเซและพวกยูเซก็คิดไปเลยว่าโอ้โหคนคนนี้เขาทำอะไรเพื่อเราเยอะมากๆเลยนะเขาน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีนะครับก็เป็นเพื่อนกันด้วยมาเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยได้รู้ว่าตัวของบรูโน่นะครับเป็นตัวละครที่เคยอยู่ฝ่ายพวกโซนมาก่อนนะครับคือฝั่งตัวร้ายนั่นเองเนาะเขาก็เลยแบบว่าใช้คำว่าหักหลังก็ได้แต่ว่ายูเซเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าตัวของบรูโน่เนี่ยที่ผ่านมาเขาไม่ได้หลอกเรานะเขาแค่สูญเสียความทรงจำไปแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดูมีความจริงใจดีไม่ใช่หรือนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชะตากรรมที่ต้องต่อสู้กันก็ต้องต่อสู้กันนั่นแหละนะแล้วสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับยูเซไปโดยที่ว่า confirm กันเป็นครั้งสุดท้ายซิว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราไม่ได้ปลอมนะพวกเราเป็นของจริงนะเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการแบบว่าดราม่าในส่วนของตรงนี้ด้วยอ่าแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ดที่บรูโน่เขามีการใช้งานนะครับบางใบเนี่ยใช้ต่อสู้กับยูเซจริงแต่ว่ารู้สึกบางใบอาจจะอยู่ในมังงะหรือเปล่าหรืออาจจะแบบไม่ได้มีการใช้ในอนิเมะขนาดนั้นครับเพราะว่ามันจะมีการ์ดที่เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ด้วยนะครับซึ่งในภาค ไฟว์ ดี ยังไม่มีการ์ดลิงก์นั่นหมายความว่าตัวของพวก Tech Genus อันนี้พวกนี้นะครับมันก็อาจจะมีการเพิ่มเติมการ์ดบางใบเข้ามาในภายหลังด้วยอ่าซึ่งก็มีมอนสเตอร์ถึง ยี่สิบสอง ตัวในคลิปนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับคือคำว่า Tech Genus นะครับผมคำว่า Tech เนี่ยน่าจะมาจากคำว่าเทคโนโลยีใช่ไหม Genus ผมไม่แน่ใจว่ามันเอามาจากคำว่า Genius ที่แปลว่าอัจฉริยะหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าดูจากตัวละครที่แม่งทำอะไรได้หลายๆอย่างอย่างตัวบรูโน่แล้วผมว่าอาจจะสื่อความหมายไปในเชิงนั้นก็ได้ว่าเขาน่าจะใช้มอนสเตอร์ที่ดูมีทรงดูมีความเป็นอัจฉริยะประมาณนั้นนะนะโอเคนะครับงั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ์ดใบแรกของ Tech Genus กันก่อนเลยนะครับผม Tech Genus ใบแรกคือ Tech Genus Gear Zombie ครับผม Tech Genus Gear Zombie เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า Undead เลเวลหนึ่งพลังโจมตีหกร้อยป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ของมันก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus ที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะลดลง หนึ่งพัน และเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Cyber Magician ครับผม Tech Genus Cyber Magician เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลหนึ่งพลังโจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันหงายหน้าอยู่บน field แล้วจะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Tech Genus นะครับผมเราจะสามารถใช้วัตถุดิบการ synchro ตัวอื่นที่บอกว่าไม่ใช่ตัว tuner อะไรพวกนี้ใช่ไหมวัตถุดิบเหล่านั้นเราสามารถใช้ tuning จากบนมือได้ด้วยครับส่วนเอฟเฟกที่สองของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกทำลายและถูกส่งลงไปสู่สุสานเมื่อไหร่ใน end phase ของ turn นั้น เราจะสามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวจากใน deck ยกเว้นตัวของ Tech Genus Cyber Magician ตัวนี้เองนะ เอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับ การ์ดใบต่อไป Tech Genus Tank Lava ครับผม Tech Genus Tank Lava เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์ครับมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะสังเกตได้นะครับว่า Tech Genus ใช่ไหมดูมีความเป็นเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพวกมันก็ไม่ใช่มอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรแต่อย่างใดนะ มีธาตุมีเผ่าที่มันแตกต่างกันไปมากมายก่ายกองเลยครับผมและเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเผ่าและก็ธาตุที่มันหลากหลายมากกว่านี้แน่นอนครับโดยอย่างเจ้าตัวหนอนตัวอ่อนตัวนี้นะครับผมมันมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าหากว่าเราจะใช้ตัวของมันเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Tech Genus นะครับผมเราสามารถเอาการ์ดใบนี้เนี่ยให้เป็นตัวที่ไม่ได้เป็นตัว tuner ได้ครับผมอ่าเพราะว่าปกติการอัญเชิญ synchro บอกว่าอะไรนะทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner ใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยเป็น tuner แต่ว่ามันสามารถกลายเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner ได้นั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าการ์ดใบนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus เมื่อเราทำการ tuning แล้วก็ส่งการ์ดใบนี้ลงไปสู่สุสานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถอัญเชิญ Tech Genus Token หนึ่งตัวลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้ครับผมซึ่ง Tech Genus Token ตัวนั้นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Drill Fish ครับผม Tech Genus Drill Fish เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวลหนึ่งพลังโจมตี หนึ่งร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับโดยเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยคือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองกับเอฟเฟกต์ที่สามสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์เฉพาะตัวที่เป็น Tech Genus อยู่นะครับเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus ของเราสามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายเราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้ครับแหมเป็นปลาตัวเล็กๆแต่ว่าเอฟเฟกต์การ์ดใบต่อไป Tech Genus Booster Raptor ครับผม Tech Genus Booster Raptor เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าไดโนเสาร์เลเวลหนึ่งพลังโจมตี สี่ร้อย ป้องกัน สามร้อย การ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์แรกเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษนะครับนั่นก็คือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Tech Genus อยู่เราก็อัญเชิญตัวของ Booster Raptor ตัวนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสู่สุสานไปจากบน field เมื่อไหร่ในช่วง end phase ของ turn นั้นนะครับเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัว ยกเว้นตัวของ Booster Raptor ตัวนี้เองนะเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับตัวต่อไป Tech Genus Catapult Dragon ครับผม Tech Genus Catapult Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวลสองพลังโจมตี เก้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ tuner หนึ่งตัวที่ติดชื่อ Tech Genus โดยต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีเลเวลสามหรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์จากบนมือตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Striker ครับผม Tech Genus Striker เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสองพลังโจมตี แปดร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมเวลาที่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่แล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์นะเราจะสามารถอัญเชิญมันจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับโอ้โหเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษแบบรัวๆจริงๆนะไอ้พวก Tech Genus แม้ว่าพลังโจมตีเบื้องต้นของพวกมันเท่าที่เล่ามาเนี่ยจะยังไม่สูงแต่ว่ามันก็สามารถเพิ่มจำนวนบน field ได้ค่อนข้างรวดเร็วนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากบน field ส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บในช่วง end phase ของ turn นั้นเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยต้องไม่ใช่ตัว Tech Genus Striker ตัวนี้นะครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Metal Skeleton ครับผม Tech Genus Metal Skeleton เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า Undead Level สอง พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์บน field ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus ที่อยู่บน field ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานเนี่ยรีมูฟไปแทนการทำลายนั้นได้ครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Jet Falcon ครับผม Tech Genus Jet Falcon เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับดูแล้วมันจะเอาให้ครบทุกเผ่าเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับเผ่านกก็มาแล้วเผ่าแมลงเผ่าไดโนเสาร์มีหมดเลยอ่ะเออการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบอัญเชิญ synchro และถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ให้เรามอบความเสียหาย ห้าร้อย point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Werewolf ครับผม Tech Genus Werewolf เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบสัตว์เลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกันศูนย์ครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field เราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่ในช่วงจบ turn ของ turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับเอฟเฟกต์ของพวกมันก็จะคล้ายกันในแง่นี้เนาะบางตัวก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้บางตัวก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่ใช่แบบนี้เออแต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายใช้ได้เรื่อยๆเลยนะการ์ดใบต่อไป Tech Genus Screw Serpent ครับผม Tech Genus Screw Serpent เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุน้ำเผ่ามังกรทะเลเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่ง พันสามร้อย ป้องกัน ห้าร้อย ครับ การ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์โดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับเลือกหนึ่งตัวจากสุสานนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษ โดยที่ว่าทำให้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ตัวนั้นไร้ผลไปด้วยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้ แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวจากบน field ของเรานะครับโดยมอนสเตอร์ Tech Genus ที่เราเลือกบน field นั้นนะครับผมเราสามารถทำให้เลเวลของมันลดลงหนึ่งเลเวลหรือเพิ่มหนึ่งเลเวลก็สามารถทำได้นะครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Rush Rhino ครับผม Tech Genus Rush Rhino เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี พันหกร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันจะประกาศโจมตีในช่วงที่เป็น damage step พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น สี่ร้อย point ครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันถูกทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ปุ๊บในช่วง end phase ของ turn นั้นนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวยกเว้นตัวของ Tech Genus Rush Rhino ตัวนี้เอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นเพิ่มจาก deck ขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Harvard Cannon Buster ครับผม Tech Genus Harvard Cannon Buster เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสิบสอง พลังโจมตี สี่พันห้าร้อย ป้องกัน สี่พันห้าร้อย ครับแม่ก็อยู่ๆมอนสเตอร์เอฟเฟกต์มันจะข้ามมาเบอร์นี้มันก็ข้ามมาขนาดนี้เลยนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นตัว Buster Mode นะครับก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ต้องอัญเชิญโดยการ์ดที่ใช้ Buster Mode หรือจะเป็น Assault Mode นั่นเองนะครับก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เนาะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองอย่างครับโดยที่แต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ reverse หรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถทำให้การอัญเชิญนั้นไร้ผลได้ แล้วก็เอามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญนั้นพร้อมกับมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมานะครับรีมูฟออกจากเกมไปให้หมดเลยครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์แม่งโคตรโหดดีนะว่าใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกทำลายลงสุสานไป เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Tech Genus Harvard Cannon หนึ่งตัวอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษ โดยไม่สนใจเงื่อนไขครับผมอ่าตัวของ Harvard Cannon นะครับก็เป็นตัวที่เกิดจากการใช้ Buster Mode แล้วก็กลายเป็นในตัวนี้นั่นเองแต่ว่าตัวนั้นเป็น Monster Synchro นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันใน part Synchro อีกทีหนึ่งนะ Monster Effect ก็จะหมดไปตามนี้นะครับต่อไปก็จะเป็น Monster Synchro กันแล้ว Monster Synchro ตัวแรกเป็นตัวน่ารักน่ารักนะครับน่ารักในที่นี้คือเลเวลมันน้อยนะการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Tech Genus Recipo Dragonfly ครับผม Tech Genus Recipo Dragonfly เป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลสองพลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน สามร้อย โอ้โห เป็นมอนสเตอร์ Synchro ที่แบบพลังโจมตีป้องกันไม่น่าเชื่อเลยว่าจะขนาดนี้ได้นะ ไอตัวนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวครับผมไม่ใช่หนึ่งตัวขึ้นไปเพราะว่ามันต้องใช้ตัวเลเวลหนึ่งกับตัวเลเวลหนึ่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Synchro ติดชื่อ Tech Genus ของเราหนึ่งตัวนะครับโดยยกเว้นการ์ดใบนี้นะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นส่งลงสุสานไปห หลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับใครนึกภาพไม่ออกขอให้นึกภาพเป็นการปลดการฟิวชั่นนะครับการ synchro ก็คือการ tuning ใช่ไหมแต่ว่าการ tuning ของเรามีการใช้ tuner กับตัวที่ไม่ใช่ tuner ทำการ tuning กัน สมมติมี สาม ตัวอย่างนี้ เราก็ใช้เอฟเฟกของตัว Dragonfly ตัวนี้ครับในการที่จะปลดเอามอนสเตอร์ tuner กับตัวที่ไม่ใช่ tuner นั้นนะสามตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับโดยที่ว่าเงื่อนไขการจะอัญเชิญแบบนี้ได้นะครับไอ้พวกแก๊งนั้นยังต้องอยู่ในสุสานเพื่อให้เราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้นะการ์ดใบต่อไป Tech Genus Star Guardian ครับผม Tech Genus Star Guardian เป็นมอนสเตอร์ synchro และ tuner ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล ห้า พลังโจมตี หนึ่งร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ Tech Genus หนึ่งตัวขึ้นไป โดยที่เป็นตัวไม่ใช่ tuner ด้วยนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สาม อย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง กับเอฟเฟกที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่หนึ่งนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวจากสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับคือใช้งานได้ตอน main phase ของเราก็คือว่าเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับผมโอ้โหคือแบบเอฟเฟกการอัญเชิญแบบพิเศษจ้าละหวั่นมากเลยนะครับสังเกตไหมว่าไอ้พวกมอนสเตอร์ที่เป็นตัวเอฟเฟกอย่างเงี้ยมันสามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกของมันได้เพียงครั้งเดียวนะครับต่อ turn เนาะเวลาที่แบบอยู่บนมืออย่างเงี้ยเรียกลงมาได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามี Tech Genus Star Guardian ตัวนี้นะครับเราก็เอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เลยเหมือนกันครับผมส่วนเอฟเฟกที่ สาม ของการ์ดใบนี้นะครับคือใช้งานตอน main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นก็คือให้เราเอามอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราที่สามารถทำการ tuning และอัญเชิญ synchro เป็นวัตถุดิบได้อย่างเงี้ยอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ synchro นั้นลงมาบน field ของเราได้เลยครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Hyper Librarian ครับผม Tech Genus Hyper Librarian เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล ห้า พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field เนี่ยแล้วเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งนะครับมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมซึ่งการอัญเชิญ synchro นี้ต้องไม่นับตัวของ Hyper Librarian ตัวนี้นะครับก็แค่ให้มันมายืนบน field หล่อๆนะครับแล้วเราก็อัญเชิญ synchro หรือถ้าอีกฝ่ายมีการอัญเชิญ synchro อย่างนี้เออเราก็จะจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบ ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่เข้าใจได้ง่ายมากๆ แล้วก็มันจะส่งผลดีต่อการเล่นในภาคของ ไฟว์ ดี เนาะที่ว่ามีแต่การอัญเชิญ synchro ครับแต่ว่ายุคนี้มันอาจจะมีการอัญเชิญ Xyz แทรกเข้ามาเออก็การอัญเชิญ synchro ของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะดูไม่ค่อยมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Tech Genus Power Gladiator ครับผม Tech Genus Power Gladiator เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล ห้า พลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งป้องกันของอีกฝ่ายหนึ่งให้เรามอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถ้าเกิดว่ามันต้องถูกทำลายไป เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Wonder Magician ครับผม Tech Genus Wonder Magician เป็นมอนสเตอร์ Synchro และ Tuner ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล ห้า พลังโจมตี พันเก้าร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ Tuner ที่ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับเอฟเฟกของมันมี สอง อย่างนะครับเอฟเฟกแรกคือถ้ามันถูกอัญเชิญแบบ Synchro ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field หนึ่งใบแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับส่วนเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับใช้งานได้ตอน main phase ของอีกฝ่ายนะนั่นก็คือถ้าหากว่าบน field ของเราตอนนั้นมีสภาพพร้อมในการอัญเชิญ Synchro มีวัตถุดิบเพียบพร้อมเราก็สามารถเอาวัตถุดิบของเราบน field นั้นทำการ tuning แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ลงมาได้เลยครับส่วนเอฟเฟกที่ สาม ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากบน field ลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับการ์ดใบต่อไป Shooting Star Dragon Tech Genus Expansion ครับผม Shooting Star Dragon Tech Genus Expansion เป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล สิบ พลังโจมตี สามพันสามร้อย ป้องกัน สองพันห้าร้อย เห็นการ์ดใบนี้แล้วก็ได้กลิ่นอายของ Stardust Dragon นะครับผมเออแต่ว่านี่อยู่ใน Tech Genus นะการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Synchro ที่เป็นตัว Tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ Synchro ที่ไม่ใช่ตัว Tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับแหมเป็นรับโยเลยนะเวลาที่แบบอ่านการอัญเชิญ Synchro อย่างนี้นะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สาม อย่างเลยเอฟเฟกแรกของมันนะครับคือถ้าหากว่ามีเอฟเฟกของมอนสเตอร์เล็งมาที่มอนสเตอร์บน field ของเราเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ remove monster tuner หนึ่งตัวจากในสุสานของเราออกนอกเกมไปทำให้เอฟเฟกของการ์ดใบนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับส่วนเอฟเฟกที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีเมื่อไหร่เราสามารถบล็อกการโจมตีได้ หนึ่ง ครั้งครับส่วนเอฟเฟกที่สามนะครับ turn ละครั้งในช่วง turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะถ้าหากว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยเราจะสามารถ release monster synchro บน field ของเรา สอง ตัวนะครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเนี่ยลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Blade Gunner ครับผม Tech Genus Blade Gunner เป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล สิบ พลังโจมตี สามพันสามร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Synchro ที่เป็นตัว Tuner หนึ่งตัวทำการ tuning กับมอนสเตอร์ Synchro ที่ไม่ใช่ตัว Tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับแหมพอเลเวลสูงขึ้นปุ๊บเงื่อนไขก็จะยุ่งยากขึ้นมาปั๊บทันทีนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้เอฟเฟกของเวทมนต์หรือกับดักเล็งเป้ามายังการ์ดใบนี้เมื่อไหร่เราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบแล้วก็ทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผลได้ครับส่วนเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับก็คือใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้น remove ออกจากเกมไปนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field เนี่ย remove ออกจากเกมไปด้วยนะครับแล้วก็ใน standby phase ของ turn หน้าการ์ดใบนี้ที่ถูก remove ไปโดยเอฟเฟกของมันเนี่ยจะกลับเข้ามาบน field ครับการ์ดใบต่อไป Tech Genus Harvard Cannon ครับผม Tech Genus Harvard Cannon ก็เป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล สิบสอง พลังโจมตี สี่พัน ป้องกัน สี่พัน ครับ ไอตัวนี้แหละครับที่มันสามารถกลายเป็น Burst Mode ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ได้นะ ตัวของ Tech Genus Harvard Cannon นะครับเกิดจากการใช้ Monster Tuner ที่เป็นตัว Synchro ทำการ tuning กับ Monster Synchro ที่ไม่ใช่ตัว Tuner สองตัวขึ้นไปครับ อย่างแรกเลยนะครับมันสามารถอัญเชิญได้เฉพาะแบบ Synchro เท่านั้นเลยนะครับผมอ่าอย่างของไอตัว Tech Genus Harvard Cannon Buster เมื่อกี้นะครับที่อยู่ใน Assault Mode เนาะที่ว่าถ้าตัว Assault Mode ถูกทำลายไปใช่ไหมเราสามารถอัญเชิญตัว Harvard Cannon ธรรมดาตัวเนี้ยลงมาบน field โดยไม่สนใจเงื่อนไขครับเพื่อกำจัดประโยคนี้ทิ้งนั่นเองนะครับก็คือว่าต้องอัญเชิญแบบ synchro เท่านั้นเนาะส่วนอัญเชิญแบบพิเศษวิธีอื่นก็ไม่สามารถทำได้โดยปริยายนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์หลักจริงๆของมันเลยนะครับมีอยู่ สอง อันก็คืออันที่หนึ่งนะครับ turn ละครั้งถ้าเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ reverse หรือแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จทำให้การอัญเชิญนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้ครับเป็นเอฟเฟกต์การยับยั้งการอัญเชิญของเราและของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเผลอมีการอัญเชิญมาเวลาเราเล่นเกมนะครับอย่ากด A รัวๆแล้วก็ทำให้การอัญเชิญของเราไร้ผลไปซะอย่างนั้นนะไม่รู้ใครจะพลาดแบบผมหรือเปล่าแต่ผมเคยพลาดมุมนี้ครับผมเวลาที่เอฟเฟกต์อะไรที่มันส่งผลต่อตัวเราปุ๊บแม่งกูกด A รัวๆกดใช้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 แม่งมอนสเตอร์กูตาย <laughs> อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus หนึ่งตัวในสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับการ์ดใบต่อไปจะเป็นใบสุดท้ายนะครับใบนี้มีชื่อว่า Tech Genus Trident Launcher ครับผม Tech Genus Trident Launcher เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรลิงก์สามพลังโจมตี สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เอฟเฟกต์สองตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลงมา โดยหนึ่งในมอนสเตอร์สองตัวขึ้นไปนั้นน่ะจะต้องมีตัว tuner ที่ติดชื่อ Tech Genus ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ของตัว Trident Launcher นะครับมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tech Genus จากบนมือจากใน deck หรือจากในสุสานของเราอย่างละ หนึ่ง ตัวเอามอนสเตอร์สามตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field ในจุดที่ link mark ของการ์ดใบนี้ชี้ไปครับถ้าเกิดว่าเราจะให้เอฟเฟกต์นี้มีประสิทธิภาพที่สุดเราก็เคลียร์แผงหลังของเราเนี่ยที่ link mark การ์ดใบนี้ชี้ไปนะเคลียร์ให้โล่งๆเลยเราก็จะมีมอนสเตอร์ที่เป็น Tech Genus ลงมาบน field ของเรารวดเดียวได้ สาม ตัวนะครับและเป็นการอัญเชิญที่วิเศษมากนะครับอัญเชิญจากบนมือใน deck แล้วก็ในสุสานได้เลยอ่ะโดยใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้ของ Tech Genus Trident Launcher นะครับ turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่ติดชื่อ Tech Genus เท่านั้นนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้งานเอฟเฟกต์มายัง field ของเราเนี่ยอีกฝ่ายจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์ synchro ติดชื่อ Tech Genus ที่อยู่ในปลาย link mark ของที่การ์ดใบนี้ชี้ไปได้นะครับเป็นมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่ผมเชื่อว่าสามารถใช้ link mark อย่างมีประโยชน์มากเลยนะครับเอฟเฟกต์แรกคือสามารถเอาไว้อัญเชิญมอนสเตอร์ลงมาบน field ของเรารัวๆได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันพร้อมที่จะอัญเชิญ synchro เราก็อัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ที่เป็น Tech Genus ลงมาแล้วถ้ายืนอยู่ในจุดที่ link mark ของการ์ดใบนี้ชี้ไปปุ๊บก็ไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเป็นเอฟเฟกต์ที่เยี่ยมยอดมากๆเลยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Tech Genus ทั้ง ยี่สิบสอง ใบนะครับยังเหลือการ์ดเวทมนต์กับดักอีกประปรายนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรแล้วนะครับก็ให้สนุกสนานกับการใช้งานมอนสเตอร์ไปก่อนละกันสำหรับคลิปนี้เนาะถือว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากๆความสนใจหลักๆของผมเลยนะคือความหลากหลายทางชีวภาพที่มันมีแบบธาตุเยอะแล้วก็มีเผ่าเยอะนะครับแล้วก็สามารถแบบเล่น synchro ได้เยอะมากๆนะแล้วก็ยังมี Assault Mode ด้วยอะไรมันจะ perfect ขนาดนี้นะท่านผู้ชมท่านใดเคยเล่น deck นี้หรือเปล่านะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพวก Tech Genus เหล่านี้ดูซิว่ามันดูมีความอัจฉริยะสมชื่อของมันหรือเปล่านะครับอันนี้เท่าที่ตีความว่า Genus มาจากคำว่า Genius ที่แปลว่าอัจฉริยะนะครับผม อ่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ